วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาสร้างเกมดาบพิฆาตอสูรแบบ สอง ดี Pixel Art กัน โดยเกมนี้ผู้เล่นจะได้เล่นเป็นทันจิโร่ที่จะต้องต่อสู้และกำจัดเหล่าอสูร ซึ่งคุณจะโจมตีโดยใช้ปานวาลี หรือจะใช้ปานตะวันก็ได้ เหตุผลที่ผมอยากสร้างเกมนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าผมเพิ่งได้ดู Demon Slayer ตอนล่าสุดไป แล้วงานภาพมันก็เวอร์วังอลังการมาก มันเลยทำให้ผมอยากลองสร้างแฟนเกม Demon Slayer ขึ้นมา โดยเกมนี้ก็จะอิงตามเนื้อเรื่องดาบพิฆาตอสูร ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร เนื้อเรื่อง ฉากหลัง และอสูรต่างๆ แต่ก็อาจจะมีการดัดแปลงบ้าง เพื่อให้ gameplay มันสนุกขึ้นด้วย เรามาเริ่มกันเลย ผมก็เริ่มจากการออกแบบและวาดตัวละครของผู้เล่นขึ้นมาก่อน แน่นอนว่าตัวละครหลักจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากทันจิโร่ เออ ขอรูปที่ดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย โดยสไตล์ภาพวาดในเกมนี้ที่เราจะวาดกันจะเป็นแนว Pixel Art ผมเลยใช้โปรแกรมอย่าง Piskel ที่เหมาะกับการวาดภาพ Pixel Art มาก ใช้งานก็โคตรง่าย และที่สำคัญที่สุดคือมันฟรีไงล่ะ พอลงโปรแกรมเสร็จแล้วก็ลงมือวาดกันเลย บอกก่อนว่าผมก็มีต้นแบบตัวทันจิโร่มาจากภาพวาดอันนี้ที่เป็นตัวละคร Demon Slayer ในรูปแบบ Pixel Art ที่โคตรน่ารัก แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นเจ้าของภาพต้นฉบับตัวจริงกันแน่ เพราะดูดิชื่อเครดิตมันไม่เหมือนกันเลยสักอัน เพราะว่าตัวละครทันจิโร่เสร็จแล้วเราก็จะมาทำแอนิเมชันกันต่อ เนื่องจากเกมนี้เป็นภาพสไตล์ Pixel Art เนี่ยเราเลยจะใช้วิธีทำแอนิเมชันแบบ frame by frame หรือก็คือการวาดและขยับตำแหน่งท่าทางของตัวละครทีละเฟรมแล้วพอเอาภาพมาเล่นต่อกันปุ๊บมันก็จะดูเหมือนตัวละครนั้นสามารถขยับขึ้นมาได้ ซึ่งเทคนิค frame by frame เนี่ยยิ่งถ้าเราวาดเฟรมเยอะมากเท่าไหร่การขยับของมันก็จะยิ่ง smooth มากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าผมก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้นหรอก ถ้าแอนิเมชัน idle หรือถ้ายืนเฉยๆของทันจิโร่เนี่ยผมเลยจะทำทั้งหมดแค่ สาม เฟรม เฟรมแรกก็คือท่ายืนปกติ เฟรมที่ สอง ก็จะลดระดับแขนลงมานิดนึง และเฟรมที่ สาม ก็จะลดระดับหัวตามลงมา แล้วพอเอาทั้ง สาม เฟรมมาเล่นรวมกันปุ๊บเราก็จะได้เป็นแอนิเมชันแบบนี้
อืม เออ โยะ โยะ ไป เออ ไป
พอวาดแอนิเมชันท่า idle เสร็จแล้ว ผมก็จะมา set up โปรเจกต์สำหรับเขียนโค้ดเกมต่อ อย่าง Engine ที่ผมจะใช้ในการสร้างเกมนี้ก็คือ Kaboom เจ เอส ซึ่งเป็นไลบรารีหนึ่งของ JavaScript เอาไว้สำหรับทำเกม สอง ดี บนเว็บไซต์ แล้วถ้าถามว่าทำไมผมไม่ใช้ Unity หรือ Godot ล่ะ นั่นก็เพราะว่าผมใช้ไม่เป็นไงล่ะ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ Kaboom เจ เอส เนี่ยมันจะเป็นการเขียนโค้ดล้วนๆเลย นั่นแปลว่าถ้าเราสั่งให้ เอ ไอ เขียนโค้ดระบบเกม เราก็จะ copy โค้ดแล้วก็ไปแปะได้แบบชิวๆเลยล่ะ และนั่นก็เลยทำให้ผมสามารถทำระบบเดินของตัวละครเสร็จได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะ เดินได้ละโว้ยว่าแต่ทันจิโร่ใส่แว่นอะไรนะแว่นเท่ๆแบบนี้ก็ต้อง Ophtus แว่นตาเกมเมอร์ที่นอกจากจะช่วยป้องกันแสงสีฟ้าแล้ว ยังทำให้คนใส่หล่อเท่มากด้วย แถมน่ารักก็ได้เพราะ Ophtus เพิ่งจะออกคอลเลกชันใหม่ที่ collab กับ Spy X Family ด้วย ส่วนรุ่นที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยคือ Spitfire ที่มาพร้อมเลนส์ Amber ที่ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าได้ดีขึ้นมาอีกแถมกรอบและขาแว่นก็บางแล้วก็เบามากจนใส่ทั้งวันก็ไม่รู้สึกเจ็บหูเลยสักนิดและจุดเด่นของแว่น Ophtus ก็คือการยืดหยุ่นได้ขนาดเนี้ย ถ้าใครสนใจก็ทักไปที่แฟนเพจ Ophtus พร้อมบอกด้วยว่าใช้โค้ด Meow Dev เพื่อรับส่วนลดพิเศษ หนึ่งร้อย บาทเลย หรือจะไปวัดสายตาแบบละเอียดละเอียดที่ Ophtus สาขาสยามก็ได้นะครับ ถึงตัวละครทันจิโร่จะสามารถเดินได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะยังเดินด้วยท่ายืนนิ่งอยู่ ผมเลยทำการวาดแอนิเมชันท่าเดินทีละเฟรมต่อ รวมถึงวาดแอนิเมชันตอนกระโดดด้วย จากนั้นก็เซตเป็นภาพที่มีตัวละครเรียงต่อกันแบบนี้ ซึ่งเรียกว่า sprite sheet อย่างที่เห็นเลยว่าไฟล์นี้มันก็จะรวบรวมท่าทั้งหมดทั้งท่ายืน ท่าเดิน และท่ากระโดดทุกเฟรมเลย จากนั้นก็ import ไฟล์ภาพมาใส่ในโปรเจกต์พร้อมเขียนโค้ดกำหนดด้วยว่าแต่ละท่าทางจะเป็นเฟรมที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้าง และผลลัพธ์ที่ได้ทันจิโร่ของเราก็จะสามารถเดินได้แล้ว ไอที่เดินถอยหลังเนี่ยผมก็แก้โดยการใช้คำสั่ง flip แกน x เวลาที่ผู้เล่นกดปุ่มเดินไปทางขวา เพื่อให้ภาพของมันหันไปยังทิศทางที่ผู้เล่นกดปุ่มเดินนั่นเอง สิ่งที่ผมจะทำต่อก็คือ map โดยผมจะทำให้ map ของด่านแรกเนี่ยเป็นเหมือนป่า ซึ่งเป็นสนามทดสอบในตอนซีซั่นที่ หนึ่ง ที่เหล่าผู้สมัครเป็นนักล่าอสูรเนี่ยจะต้องเข้าไปเอาชีวิตรอดในป่าที่เต็มไปด้วยอสูรให้ได้ทั้งหมด เจ็ด วัน ถึงจะสามารถผ่านบททดสอบนี้ไปได้ ผมเลยจะให้ผู้เล่นได้เล่นเป็นทันจิโร่แล้วก็เข้าไปเอาชีวิตรอดในป่าให้ได้นั่นแหละ ซึ่งวิธีในการทำ map ที่เกม สองดี หลาย ๆ เกมนิยมใช้กันก็คือ tile map หรือก็คือการวาดชิ้นส่วนต่างๆ เช่นพื้น ต้นไม้ ของตกแต่ง แล้วก็เอาทั้งหมดมารวมอยู่ในภาพเดียว ว่าแต่เราจะเอาภาพ asset พวกนี้มาจากไหนดีล่ะ เนื่องจากมี asset ฟรีที่สวยแล้วก็ถูกใจผมพอดี ก็โหลดมาใช้เลยดีครับ พอได้ไฟล์ภาพ asset มาแล้วก็กลับมาที่เรื่อง logic ของ tile map กันต่อ เบื้องหลังของมันเนี่ย มันจะนำภาพ asset นี้มาแบ่งออกเป็นตาราง ซึ่งแต่ละช่องมันก็จะมีตำแหน่ง x y อยู่ แล้วเวลาที่เราออกแบบ map มันก็เหมือนกันเอาตำแหน่ง x y นั้นมาวางเรียงต่อกัน แล้วตัว engine มันก็จะดึง asset จากตำแหน่ง x y นั้นมาแสดงโชว์ตามที่เราได้วางไว้ จนกลายเป็น map ที่เราเห็นในเกมนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำ map ใหญ่มากๆ แล้วต้องมานั่งเขียนตัวเลขแทนชิ้นส่วนของ map ทีละช่องแบบนี้ ผมคงต้องใช้เวลาทำทั้งชาติแน่ๆ ผมเลยไป research มาจนเจออีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการใช้โปรแกรมอย่าง Tile Map Editor ที่จะมีเครื่องมือต่างๆ ให้เราสามารถออกแบบแล้วก็จัดวางชิ้นส่วนต่างๆใน map ได้ง่ายขึ้น ผมก็เริ่มจากการวาดพื้นขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็จัดวางพวกต้นไม้ พุ่มไม้ แล้วก็background ด้านหลัง ซึ่งข้อดีของ Asset Free ที่ผมเอามาใช้เนี่ย ก็คือมันมีรายละเอียดให้เราเอามาตกแต่งได้เยอะมาก พอออกแบบตัว map เสร็จแล้ว ผมก็ Export ออกมาเป็นไฟล์ JSON แล้วก็มาเขียนโค้ด Import ไฟล์ JSON นั้นมาใช้ในการ generate map ขึ้นมา แล้วเราก็จะได้เป็น map ในเกมแบบนี้ แถมยังสามารถเดินขึ้นลงเนินได้ด้วย ถึงแม้มันจะมีบั๊กตัวลอยบ้างก็เถอะ และในเมื่อเป็นเกมดาบพิฆาตอสูรก็คงจะไม่มีอสูรไม่ได้ แต่ถ้าจะให้สู้กับมูซันตั้งแต่ด่านแรกเลยก็คงจะแปลกๆไปหน่อย ผมเลยจะเริ่มจากอสูรอากาศก่อน เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เจ้านี่มันคืออสูรที่โผล่ออกมาตั้งแต่ซีซั่นที่ หนึ่ง เลย พอได้ตัวต้นแบบมาแล้วก็เอามาวาดในฉบับ Pixel Art สำหรับตัวอสูรเนี่ย ผมจะทำแอนิเมชันสองท่า ได้แก่ท่ายืน idle กับท่าเดิน พอวาดเสร็จแล้วก็เขียนโค้ดสร้างตัวอสูรขึ้นมาในเกม พร้อมกับเขียนโค้ดส่วน เอ ไอ ให้มันสามารถสุ่มเดินไปมาได้อย่างชาญฉลาด สมกับเป็น เอ ไอ ที่เกิดมาเพื่อทำลายมนุษยชาติ เฮ้ย ระวังตกนะเพื่อน นอกจากสุ่มเดินไปมาแล้ว เวลาที่ผู้เล่นเดินเข้ามาใกล้อสูร อสูรมันก็จะเดินตามผู้เล่นด้วย และเวลาที่อสูรเดินเข้ามาชนตัวผู้เล่นก็จะทำการโจมตี พร้อมกับทำให้ผู้เล่นกระเด็นถอยหลังแบบนี้ แล้วเราก็มาถึงระบบสุดท้าย นั่นก็คือการทำให้ผู้เล่นสามารถโจมตีอสูรโดยใช้ปราณต่างๆได้ ผมก็เริ่มจากวาดแอนิเมชันทันจิโร่ฟันดาบก่อน โดยท่าโจมตีเนี่ยผมจะทำเป็นท่าปราณวารีรูปแบบที่ หนึ่ง ที่จะเป็นการเหวี่ยงดาบไปข้างหน้า พอวาดแอนิเมชันเสร็จผมก็วาดเอฟเฟกต์ปราณวารีให้เป็นคลื่นน้ำค่อยๆลอยขึ้นไปตามการขยับของดาบ อันนี้ก็ต้องมานั่งวาดทีละเฟรมเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ออกมาสวยมาก จากนั้นก็เขียนโค้ดให้เวลาที่ผู้เล่นคลิกซ้ายเพื่อทำการโจมตี ก็จะทำการเล่นแอนิเมชันโจมตี พร้อมกับสร้างเอฟเฟกต์ปราณวารีขึ้นมา รวมถึงมีการสร้าง hitbox สีขาวๆขึ้นมาด้วย เพื่อทำการเช็คว่าถ้ามีอสูรตัวไหนสัมผัสกับ hitbox สีขาวเนี่ยก็จะได้รับ damage จากการโจมตี เพียงแค่นี้เราก็ทำปราณวารีเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่อย่างที่รู้กันว่าในดาบพิฆาตอสูรช่วงซีซั่นหลังๆเนี่ยทันจิโร่แทบจะไม่ได้ใช้ปราณวารีเลย แต่หันมาใช้ปราณตะวันแทน จนกิยูน่าจะน้อยใจแล้วล่ะ เราเลยจะตอกย้ำกิยูด้วยการเพิ่มปานตะวันให้กับทันจิโร่ด้วย แถมถ้าใช้ปานตะวันเนี่ยจะโจมตีได้แรงกว่าปานวาลีด้วยล่ะ ในส่วนของการวาดภาพเอฟเฟกต์ผมก็จะวาดให้มันดูเหมือนเปลวไฟแทน พอมาใส่ในเกมเราก็จะได้เป็นแบบนี้ ปิดท้ายด้วยการเพิ่มเอฟเฟกต์การสั่นของหน้าจอ เวลาที่ผู้เล่นทำการโจมตี หรือว่าโดนอสูรโจมตี มันจะได้ดูเป็นเกมแอคชั่นมากขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือแฟนเกมดาบพิฆาตอสูรที่ผมสร้างขึ้นมา โดยใช้เวลาไม่ถึง เจ็ด วัน มันก็เลยอาจจะมีบั๊กแปลกๆเต็มไปหมดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปซ่อมบั๊กให้หมดก่อน แล้วจะมาเปิดให้ทุกคนได้ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆ อยากให้ผมสร้างตัวละครอะไร เพิ่มในเกมนี้อีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่สมัครเป็นสมาชิกชาวเหมียวเลี้ยงแซลมอนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ เอื้อมมือไปกดปุ่มไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วย รวมถึงไปติดตาม Meow Dev ทั้งใน TikTok และแฟนเพจ Facebook ด้วยนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย